สวัสดีครับสาวก Grand Filano ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ วิธีการ on รถนะครับ ในกรณีที่กุญแจของเราตกหายนะครับ แต่ว่ายังมีแผ่นโค้ดนี้อยู่นะครับ เราจะกลับบ้านยังไงนะครับ เราต้องมีแผ่นโค้ดนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเริ่มต้นวิธีการก็เราเอา กดปุ่มค้างไว้นะครับ ประมาณ 5 วินาทีเราจะมีไฟ รูปกุญแจสีเหลืองๆตัวนี้กระพริบ1ครั้งนะครับ เราทำทั้งหมด3ครั้งนะครับ นี่ฮะเริ่มจากกดค้างไว้นะครับ ประมาณ 5 วินาทีนะครับ ไฟจะกระพริบตรงนี้1ครั้งปล่อยนะครับ แล้วก็กดค้างไว้อีกทีนะฮะ กระพริบปล่อยนะครับ ก็กดค้างไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ไฟจะแดงค้างนะครับ เราก็จะมากดเลขรอไฟดับนะครับ เสร็จปุ๊บเรากดค้างไว้เลข6เลขแรกเลข6นะครับ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็เลขต่อไปนะครับ1ครั้งนะครับ แล้วก็เลขต่อไปนะครับของผม นะครับ ถ้ากดถูกนะครับ ไฟจะแดงค้างนะครับ นะฮะไฟแดงค้างแล้วเราก็สามารถกดปุ๊บ ล็อกคอก็จะปลดแล้วก็สามารถสตาร์ทกลับบ้านได้นะครับ เราต้องบิด on ภายใน6วินาทีนะครับ จากนั้นเวลาเราปิด off ปุ๊บ ประมาณ6วินาทีมันก็จะล็อกกลับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยไปเบิกศูนย์เบิกรีโมทมาลง ให้ศูนย์โปรแกรมให้ได้นะครับ ระหว่างนี้เราก็มีรถกลับบ้านก่อนนะครับ โอเค เราจะมาแนะนำกันประมาณนี้นะครับ คนที่รู้แล้วผมก็ขออภัยด้วยนะครับ คนที่ยังไม่รู้เราก็จะได้สาธิตกันไป โอเค ขอบคุณครับ